สวงรุ่นเดชครับ อันนั้นไกลๆนั่น ตะบองเพชรเล็ก ต้นละแปดสิบบาทนะครับ มาดูโซนนี้ก่อนเลย แล้วก็ นี่ครับ ต้นจิ๋วยี่สิบบาท นี่ มี หลากหลายแบบให้เลือกนะครับ
มันมียี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
อันนี้อยู่ในล็อกที่เอ่อเบอร์สี่สิบนะครับ
ยังยังยังบอกว่ายัง
อันนี้คนก็มา ดูกัน พอสมควรครับ โซนนี้นี่ ห้าสิบบาทครับ ต้นละห้าสิบบาท นี่ครับอันนี้ลายแทงร้านครับสวนลุงเดชครับศูนย์ แปด ห้า สอง แปด หก หนึ่ง สอง แปด เก้าครับ อันนี้ก็สามต้นร้อยครับ ตรงที่มีดอกนั่นก็สามร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับอันที่มีดอกนะครับ นี่ก็ร้านสวนลุงเดชนะครับ